ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นช่วงของพิธีการ สำหรับโครงการการละเล่นพื้นเมืองสี่ภาค และวัฒนธรรมอาเซียนเทิดไทยจีน ควบคุมโดยอาจารย์ดลใจลิตกูล และนักศึกษาโปรแกรมวิชาการ
ขนาดกลางและขนาดย่อม ควบคุมโดยดร.นภาพรจันทรังหัวหน้าสาขาวิชาค่ะ
และนักศึกษาโปรแกรมวิชาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ควบคุมโดยอาจารย์ปิยะแก้วบัวนิน
ค่ะ และนักศึกษาโปรแกรมวิชาการตลาด ควบคุมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาพันธ์พาบุตร
ต่อไปเป็นตัวแทนนักศึกษาโปรแกรมวิชาการจัดการการจัดการทั่วไปตามมาด้วยตัวแทนนักศึกษาโปรแกรมวิชาการบัญชี ตัวแทนนักศึกษาโปรแกรมวิชาการท่องเที่ยว และตัวแทนนักศึกษาโปรแกรมวิชาสิ่งทอและการออกแบบคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยี ในการาบรูไนดารุสลามแปลว่าดินแดนแห่งความสงบเมืองหลวงบันดาเสรีเบ
ไทยก็คือภาษาอังกฤษเวียดนามจีนและไทยค่ะ โดยตัวแทนจากนักศึกษาโปรแกรมวิชา
เมืองหลวงคือจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียมีภาษาราชการได้แก่ภาษาอินโดนีเซีย
ภาษาลาวเป็นภาษาราชการนะคะ สกุลเงินก็คือสกุลเงินกีบค่ะ
สกุลเงินลิงกิตมาเลเซีย
ต่อหนึ่งบาทนะคะ โดยตัวแทนจากนักศึกษาโปรแกรมวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
หลวง สิงคโปร์ ภาษา
เคยไปมาแล้วใช่ไหมคะ สกุลเงินเป็นสกุลเงินดองค่ะ นะคะ และ ตัวแทน
ในประเทศฟิลิปปินส์นั้นมีภาษาใช้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ภาษา โดยส่วนมากเป็นตระกูลภาษาย่อยมาลาโยโฟไล มีประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ ได้แก่ไทย มาเลฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย
ทรงพระเจริญ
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 ขอเชิญวางเทียนชัยถวาย
วันนี้ ในนามของวิทยาเขตในนามของมหาวิทยาลัย ที่ซึ่ง
นะคะ ลูกกตัญญูนะคะ
และ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการละเล่นพื้นเมืองสี่ภาคครับ รอดหมด ที่มี
กินน้ำบ่อไหน
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ ตกให้สวยงาม ตามประเพณี แต่โบราณคือชาย
เรียนท่านอธิการบดี การละเล่นที่เราจะนำเสนอใน
ในขณะที่คนอื่นกำลังสนใจนางโอ่งนะครับ มือพิณโยกหน้า
สังเกตว่ามีนางไหสองคนนะคะ
อาการมาจากการถูศาลาของเณรนะครับ
เย้พระเจ้าชนะอีกแล้วเนอะ
เมื่อให้สัญญาณแล้วต่างฝ่ายก็ลง
การประกวดการแต่งกายวัฒนธรรมอาเซียน นะครับเมืองหลวงคือเมืองบันดาเสรีเบกาวัน เมืองหลวงคือกรุงพนมเปญนะครับ
ดีด้วย